มารู้จักกับนักดับเพลิงกันก่อน อุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับนักผจญเพลิงนั้น คือชุดนักดับเพลิงที่มีผ้าถึงสามชั้น ชั้นนอกป้องกันการถูกเผาไหม้ ชั้นต่อมาป้องกันการซึมของของเหลวและไอของของเหลว ชั้นสุดท้ายอยู่ติดตัว ป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากจนเกินไป ต่อมาก็คือถังอัดอากาศ เพราะในที่ที่มีไฟไหม้ก็จะมีควันมากหายใจได้ลำบาก จำเป็นต้องมีหน้ากากต่อถังอัดอากาศเพื่อช่วยในการหายใจ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิงก็มีทั้งผงเคมีแห้งที่ถูกบรรจุอยู่ในถังอัดก๊าซ เมื่อกดปุ่มก๊าซก็จะดันผงให้ออกมาจากถัง ฮาลอนที่นิยมใช้ดับเพลิงที่ลุกไหม้สิ่งที่มีค่า เพราะจะไม่ทิ้งคราบไว้บริเวณที่ฉีด น้ำเหมาะสำหรับการดับเพลิงที่เชื้อเพลิงเป็นกระดาษ ไม้ ผ้า ขยะ และพลาสติกบางชนิดเท่านั้น คาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่ถูกอัดแน่นจนเป็นโฟมที่เย็นจัด ใช้ได้ดีมากกับไฟที่ไหม้จากน้ำมันและอุปกรณ์ไฟฟ้า การเลือกใช้เครื่องดับเพลิงแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อเพลิงว่าเกิดไฟไหม้จากอะไรนั่นเอง ส่วนรถดับเพลิงก็มีอยู่มากมายหลายแบบ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าต้องการรถดับเพลิงแบบไหน จะเป็นการช่วยผู้ติดไฟในตึกสูง เชื้อเพลิงเป็นน้ำมัน หรือว่ามีคนบาดเจ็บต้องการเครื่องมือพยาบาลด้วย เอาละคราวนี้เราไปดูการฝึกของนักดับเพลิงกันบ้างดีกว่า ขั้นแรกของการจะเป็นนักดับเพลิงนั้น จะต้องทำความรู้จักและคุ้นเคยกับไฟซะก่อน โดยการเข้าไปฝึกสังเกตไฟในตู้คอนเทนเนอร์นี้ จะทำให้เห็นพัฒนาการของไฟที่ลุกไหม้ตามอาคาร ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ช่วง ช่วงแรกไฟเพิ่งเริ่มจะลุกไหม้ ในห้องจะยังมีความร้อนไม่มากนัก และมีกลุ่มควันเบาบางอยู่ แต่เมื่อไฟเผาไหม้ต่อจนอุณหภูมิในห้องสูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ก็จะเริ่มเข้าสู่ไฟไหม้ช่วงที่สอง ช่วงนี้กลุ่มควันจะหนาแน่นและลอยตัวขึ้นสู่ด้านบน อุณหภูมิในห้องจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไปจนถึง แปดร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งในช่วงนี้ถ้าเห็นเปลวไฟขนาดเล็กลอยม้วนตัวแฝงมากับกลุ่มควันบนเพดานห้อง หรือที่เรียกว่า flash over แล้วล่ะก็ เป็นสัญญาณอันตรายให้รู้ว่า ไฟไหม้กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่สาม ซึ่งเป็นช่วงที่รุนแรงที่สุด นักดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงด้านในได้อีก ต้องฉีดน้ำจากภายนอกเท่านั้น เพราะจะเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยเปลวไฟขนาดใหญ่ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสุดท้าย คือช่วงที่สี่ของไฟไหม้ ก็คือไฟสงบลง ท่ามกลางกองเถ้าถ่าน ดูแล้วอันตรายจริงๆ